บ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนวัดเกาะขวาง สังวาลย์ราษฎร์รังสรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 1 เสนอ กิจกรรมสืบเสาะอิสระ ประโยชน์ของผักในสวนพ่อพอเพียงของเราค่ะ คำถามที่นักเรียนสนใจนะคะ 1. ผักสวนครัวมีอะไรบ้าง 2. ผักมีส่วนใดที่กินได้ 3. แปลงผักสวนพ่อพอเพียงโรงเรียนเรามีผักอะไรบ้าง 4. ผักนำไปทำประโยชน์อะไรได้บ้างค่ะ จุดประสงค์ในการสืบเสาะนะคะ 1. เพื่อสืบค้นข้อมูลชนิดของผักสวนครัว 2. เพื่อศึกษาส่วนของผักที่กินได้ 3. เพื่อสำรวจชนิดของผักในสวนพ่อพอเพียง 4. เพื่อศึกษาประโยชน์ของผักในสวนพ่อพอเพียงค่ะ ขั้นตอนการทำกิจกรรมนะคะ 1. หาความรู้เรื่องผักสวนครัวจากห้องคอมพิวเตอร์ และสอบถามจากบุคคลต่างๆ 2. คาดคะเนเกี่ยวกับผักว่าส่วนใดที่กินได้ 3. สำรวจผักที่ปลูกในแปลงผักของโรงเรียนว่ามีกี่ชนิด มีอะไรบ้าง 4. หาความรู้เรื่องประโยชน์ของผักจากห้องคอมพิวเตอร์ 5. ร่วมกันอภิปรายและสรุปประโยชน์ของผักที่ปลูกในโรงเรียน 6. จัดทำสมุดสื่อความรู้ค่ะ คำถามที่ 1 นะคะ ผักสวนครัวมีอะไรบ้าง ขั้นตอนการทำกิจกรรม 1. หาความรู้เรื่องผักสวนครัวจากห้องคอมพิวเตอร์ และสอบถามจากบุคคลต่างๆ ค่ะ คำถามที่ 2 นะคะ ผักมีส่วนใดที่กินได้ ขั้นตอนการจัดกิจกรรม 2. คาดคะเนเกี่ยวกับผักว่ามีส่วนใดที่กินได้ค่ะ คำถามที่ 3 แปลงผักสวนพ่อพอเพียงของโรงเรียนเรา มีผักอะไรบ้าง ขั้นตอนการทำกิจกรรม สำรวจผักที่ปลูกในแปลงผักของโรงเรียนว่ามีชนิดใดบ้าง สังเกตและบันทึกผลค่ะ คำถามที่ 4 ผักนำไปทำประโยชน์อะไรได้บ้าง ขั้นตอนการจัดกิจกรรม หาความรู้เรื่องประโยชน์ของผักจากห้องคอมพิวเตอร์ค่ะ คำถามที่ 4 ผักนำไปทำประโยชน์อะไรได้บ้าง ขั้นตอนการจัดกิจกรรม ร่วมกันอภิปรายและสรุปประโยชน์ของผักที่ปลูกในโรงเรียนค่ะ สรุปและอภิปรายผล ได้ข้อสรุปดังนี้นะคะ กิจกรรมจัดทำสมุดสื่อความรู้ นักเรียนได้รวบรวมความรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของผักสวนครัวไว้ค่ะ